เห็นไหมวิธีการแก้ปัญหา ไม่ยากเลย จะมาเถียงกันว่าไอ้คนนั้นอนุมัติไอ้คนนี้อนุมัติประชาชนไม่ได้สนใจหรอกใครจะอนุมัติก็แล้วแต่แต่ขอให้ค่าไฟฟ้ามันถูก นี่คือสิ่งที่ประชาชนสนใจ นะครับ จึงเรียนหุ้นส่วนนะให้พิจารณาดูบางทีของง่ายๆ อยู่ที่ว่าท่านจะทำหรือไม่นะสิ่งเหล่านี้เป็น vision ล้วนๆมันง่าย ยิ่งกว่าการแก้ปัญหาโควิด -19 มันง่ายยิ่งกว่าจะวางเกมให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจจนถึงปัจจุบันมันง่ายยิ่งกว่า จะเดินเกมสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวจนแห่คนแห่เข้ามาในประเทศไทยมากถึงเกือบ30ล้านคนมันง่ายกว่าเยอะเลย มันอยู่ที่ vision ของผู้นำล้วนๆนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ ไฟฟ้าแพง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมก็มองว่าไอ้ท่านเข้าใจเรื่องพลังงาน มากกว่าผมหรือเปล่า ผมว่า ยังน้อยไปหน่อย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นการคิดเอาเองมโนเอาเองอ่านมาจากโน่นอ่านมาจากนี่ ท่านรู้ไหมครับก่อนผมเข้ามาเนี่ยมีการอนุมัติในเรื่องของการ ด้านพลังงานเนี่ย 5,000 เมกะวัตต์ โดยใครครับ โดยใครครับท่านรู้ไหม ก่อนที่จะไม่มีอำนาจน่ะเร่งอนุมัติ ให้ 5,000 เมกะวัตต์ ผมเข้ามาผมก็หนักใจว่าผมจะทำยังไง 5,000 เมกะวัตต์เนี่ย ก็ได้หาวิธีการเจรจาทำยังไงนะมันจะไม่เกิดปัญหา มีการ ปรึกษาฝ่ายกฎหมายเขาบอกมันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะมันเป็นสัญญาที่รัฐบาลก่อนหน้านั้นทำไว้ เมื่ออนุมัติ 5,000 เมกะวัตต์ เขาก็ต้องทำตามสัญญาที่รัฐบาลทำไว้ผมยกเลิกไม่ได้
เรื่องร้อนๆในขณะนี้นอกจากอากาศแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของค่าไฟค่ะ
นะครับ
แต่ละครัวเรือนก็บ่นกันอุบเลยนะคะ มากันที่คอมเมนต์นี้ค่ะ ยายช่วยออกมาเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยค่ะว่าสาเหตุที่ค่าไฟแพงเพราะใคร ถ้าให้ยายตอบจากความคิดเห็นของยายจากข้อมูลของยายนะคะ ยายก็มองว่าส่วนหนึ่งมาจากการบริหารของรัฐบาล และส่วนหนึ่งก็มาจากการใช้กระแสไฟฟ้าในแต่ละครัวเรือนนั่นเองค่ะ ยายขอมุ่งประเด็นมาที่การบริหารงานของรัฐบาลกันแล้วกันค่ะแต่ว่าเป็นรัฐบาลไหนเดี๋ยวลองฟังต่อนะคะ แต่เดิมเนี่ยเรามีรัฐวิสาหกิจคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตใช่ไหมคะที่ผลิตกระแสไฟฟ้าและให้ประชาชนใช้ซึ่งเป็นของรัฐบาลแต่ต่อมาเนี่ยความต้องการใช้ไฟมากขึ้นกำลังการผลิตก็ไม่เพียงพอดังนั้นในปี 2537 ค่ะเป็นยุคของคุณชวนหลีกภัยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายค่ะจากที่ รัฐบาลลงทุนเองสร้างโรงไฟฟ้าและผลิตกระแสไฟฟ้าเองก็เปลี่ยนมาเป็นให้เอกชนสร้างโรงไฟฟ้าแล้วการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็รับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าเอกชนแล้วมาขายให้กับประชาชนอีกทีหนึ่งค่ะ โดยมีอายุสัมปทานยาวนานถึง 25 ปีค่ะทราบไหมคะว่าตอนนี้เรารับซื้อจากเอกชนถึง 70% ค่ะและที่สำคัญนะคะเรายังต้องมีการรับประกันราคาขั้นต่ำในการรับซื้อจากเอกชนด้วยซึ่งสัญญานี้เรียกว่าสัญญา must take ค่ะเราจะต้องจ่ายให้กับเอกชนถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ถ้าเอกชนผลิตเราก็ต้องซื้อนั่นเองค่ะ และตอนนี้ก็ใช้เหตุการณ์นี้เป็นกระแสโจมตีรัฐบาลลุงตู่เพียงฝ่ายเดียวเลยนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นอย่างยิ่งค่ะ เราได้เห็นคลิปลุงตู่กันหลายคนแล้วใช่ไหมคะที่ลุงตู่ได้ลุกขึ้นอภิปรายในปี 2564 เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานไฟฟ้าว่าพลังงานเนี่ยที่เป็นสัญญาผูกมัดที่แก้ไขไม่ได้เนี่ยก็มาตั้งแต่ปี 2557 ซึ่งสัญญานี้เป็นยุคของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรลงนามสัญญาเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปี 2556 ค่ะเปิดดำเนินการ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2558 ส่วนเพิ่มอัตรารับซื้อไฟฟ้าดูที่ราคานะคะ 6.5 บาทต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเป็นระยะเวลา 10 ปีค่ะสัญญานี้ราคาสูงมากค่ะ ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลลุงตู่ทำและเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะนั่นก็คือ 1. เรื่องของการพยายามแก้ไขเจรจาต่อรองแก้ไขสัญญาแต่ก็ยังทำไม่ได้ 2. อุ้มราคาไฟฟ้าค่ะในขณะที่รัฐบาลลุงตู่อุ้มไฟฟ้าให้กับประชาชนแต่ก็ต้องจ่ายให้กับโรงไฟฟ้าเอกชนอย่างต่อเนื่องทีเดียวค่ะ ยายมองว่าเป็นปัญหาที่ซับซ้อนทีเดียวค่ะแล้วก็เป็นปัญหายาวนานทีเดียวนะคะต่อให้คนที่กำลังโจมตีลุงตู่ในขณะนี้เกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟฟ้ายายก็มั่นใจว่าเขาจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะต่อให้เขามาเป็นรัฐบาลก็ตาม ดังนั้นลุงตู่ต้องอยู่ต่อค่ะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้กับประชาชนให้ได้นะคะลุงตู่ 22
วันนี้ค่าไฟแพง ค่าไฟกำลังจะขึ้นไปสู่4บาท72 สตางค์ หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่คือการเอื้อประโยชน์ให้กับทุนผูกขาดด้านพลังงาน ซึ่งจริงๆแล้วการเอื้อประโยชน์ให้กับทุนผูกขาดด้านพลังงานนั้นมีมาทุกรัฐบาล แต่ปัญหาใหญ่ที่สำคัญอันหนึ่งที่หลายฝ่ายไม่ได้พูดถึงนั่นคือการใช้เทคโนโลยีในการผลิตไฟฟ้าที่โบราณเกินไป ไม่ว่าจะเอาถ่านหิน ไม่ว่าจะเอาแก๊ส LNG หรือใช้น้ำมันเตา สิ่งเหล่านี้เป็นฟอสซิล ที่มีต้นทุนต่อหน่วยในการผลิตค่าไฟฟ้าที่แพงมาก ท่ามกลางภาวะสงคราม สิ่งเหล่านี้ราคาจะขึ้นไปเรื่อยๆและอนาคตค่าไฟจะแพงขึ้นพรรคไทยภักดีมีคำตอบเรามีนวัตกรรม และโน้ตฮาวที่จะแปลงหญ้าเนเปียไปเป็นพลังงานไฟฟ้าราคาที่ถูกมากต่อหนึ่งหน่วยราคาต้นทุนในการผลิตไม่ถึง1บาทจึงทำให้เราสามารถผลิตไฟฟ้าราคาถูกยูนิตละหรือหน่วยละ2.50 บาท เราจะเปลี่ยนประเทศของเรา ให้เป็นประเทศส่งออกพลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก
40บาทค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เนี่ยนะถ้าผมได้เป็นนายกคนไทยต้องทันสมัยกว่านี้ต้องเข้าสู่สังคมดิจิตอลต้องมี e-wallet ใช้กันแล้ว
สแกนเลยมะ หรือถนัดโอน ป้าไม่รับเงินสดมานานแล้ว cashless society โอเค
ใช้มานานแล้วครับพี่นิด
ใช้เป็นปีแล้วค่ะ
ใช้ได้เกิน4 กิโลครับ
ใช้ได้ทั่วประเทศนานแล้ว
เรามุ่งมั่นทำโครงสร้างดิจิทัลเพื่อสร้างโอกาสให้คนตัวเล็ก ทีมเศรษฐกิจเราหาเงินได้ใช้เงินเป็น พรรครวมไทยสร้างชาติ
แล้วเงินดิจิตอลรับไหม
เขาแจ้งกันทั่วโลกแล้ว
เรื่องของไฟฟ้าแพงเนี่ย นะฮะก็กำลังกลับมาเป็นประเด็นในช่วงระหว่างนี้ นะก็มีการส่งไปตามโซเชียลมีเดีย ทำการโจมตีรัฐบาลโดยเฉพาะฝั่งของพลเอกประยุทธ์ นะพอพลเอกประยุทธ์ไม่พูดไม่เข้าตากรรมการก็โดนถล่ม อย่างหนักเลยทีเดียวนะครับในขณะที่หมอวรงค์ หัวหน้าพรรคไทยภักดีก็บอกว่าจะใช้ นะฮะ นโยบาย เรื่องหญ้าเนเปีย นะเพื่อจะมาแก้ปัญหาเรื่องของไฟฟ้า ในขณะที่ทางพลังประชารัฐ นะก็บอกว่าจะสามารถลดค่าไฟฟ้าได้ถึง 2.50 บาท นะซึ่งมีการประเมินว่าการไฟฟ้าเนี่ยจะมีการเพิ่มค่าไฟฟ้า พุ่งสูงขึ้นฮะ ถึง4บาทนะ4บาท25 สตางค์นะครับทำให้เป็นประเด็นนะตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ ในขณะที่มีการกล่าวหาพลเอกประยุทธ์ว่าทิ้งทวน ก่อนจะครบวาระ นะฮะมีการสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมานะอนุมัติ สร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมานะนั่นก็เป็นปัจจัยสำคัญที่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ก็ออกมายืนยันว่าโรงไฟฟ้าที่ว่าเนี่ย ได้มีการก่อสร้างและมีการวางข้อตกลงในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำทิ้งทวนก่อนจะหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ ในเชิงงานสังเคราะห์เข้าใจแหละ ถ้า ต้นน้ำ ก็มาจาก แหล่งพลังงานที่มันแพง นะฮะ ก็ต้นน้ำก็มาจากการลงนาม ให้เอกชนสามารถผลิตไฟฟ้าได้ในราคาสูง นะครับแล้วก็มาขายบ้านเราเนี่ยมาขายให้ประชาชน3บาทกว่าๆนะครับทำให้ประชาชนต้องมาแบกรับภาระสุดท้ายก็พอค่า FT เนี่ย หรือค่าผันผวนเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลเนี่ย มันสูงขึ้นเพราะว่าตอนนี้กลุ่ม OPEC Plus เขาตัดสินใจเล่นงานสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปด้วยการขึ้นราคาน้ำมัน ขึ้นมาทั้งหมด2ระลอกใหญ่ๆระลอกแรกนะ6ดอลลาร์ต่อบาร์เรลระลอกที่2 5ดอลลาร์ต่อบาร์เรลต่อมาก็ลดลงอีก 1% นะแต่ก็ยังคงสูงอยู่ นะครับทำให้เรื่องของราคาน้ำมันดีเซลมีการประเมินนะเพราะโดยส่วนใหญ่เราใช้น้ำมันดีเซลในการผลิต พลังงานนะฮะแล้วก็รองลงมาก็เป็นเรื่องของถ่านหิน แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ พอขึ้นแบบนั้นขึ้นมาว่าไปตามอัตราการลอยตัว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าไฟก็จะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติเอาละ นั่นคือหลักที่เกิดขึ้นหลักอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวแปรต้น คือ ได้มีการลงนามก่อสร้างนะตั้งแต่รัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นต้นมา แต่ประเด็นคือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย จะแก้ไขปัญหายังไงให้ราคา ไฟฟ้ามันต่ำลงราคาน้ำประปามันต่ำลงจริงไม่ยากเลยนะ ประการแรกง่ายๆเลยรัฐบาลใช้เงินอุดหนุนเป็นการชั่วคราว ทำให้ราคาค่าไฟฟ้าจะ ลดลงนั่นคือประการที่1นะครับประการที่2ง่ายเช่นกัน รัฐบาลเพียงแต่ ประกาศยกเลิกไอกระบวนการปัญหา108,900เรื่องของการรับซื้อไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์จากบ้านประชาชนเนี่ยและรัฐบาลหันมาสนับสนุนโซลาร์เซลล์อย่างเป็นทางการ และรับซื้อไฟฟ้าโซลาร์เซลล์จากประชาชน2.50 บาท ตอนนี้ บ้านนับล้านหลังติดโซลาร์เซลล์กำลังฮิตติดโซลาร์เซลล์อย่างมากบ้านผมก็ติด นะรถคันนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์ฮะ นั่นหมายความว่ารัฐบาลเพียง รับซื้อโซลาร์เซลล์กลับไป รับซื้อพลังงานโซลาร์เซลล์กลับไป 2.50 บาท และยกเลิกปัญหาต่างๆจะต้องไปขอ นะ กรมมลพิษ จะต้องไปขอการไฟฟ้าจะต้องไปขอ ยกเลิกทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการ one stop service ที่เดียวจบ เร่งทำอนุมัติ แค่นี้ก็จะมีไฟฟ้าจากประชาชนขายให้กับรัฐบาลในราคาถูกจำนวนมหาศาล เห็นไหมง่ายๆเลย ใช้อะไร vision ความคิดวิสัยทัศน์ของผู้นำประกาศนโยบายนี้และส่งเสริมโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ นำเข้าไม่ต้องเสียภาษี ทำให้มันถูกแล้วก็ซื้อไฟฟ้าจากประชาชนนะ เห็นไหมไม่เห็นยากเลย ในระหว่างนี้ทำอะไร ก็ให้กระทรวงพลังงาน เอางบประมาณนะฮะเรื่องของผลกำไรจากอะไร จากปตท.ที่จะไปปันผลให้กับเอกชนเอามาทำอะไรย้อนกลับมาจ่ายค่าไฟฮะ เห็นไหม ดึงกระเป๋าซ้ายมาใส่กระเป๋าขวา ลดกำไรลงไปหน่อยให้ประชาชนได้ประโยชน์ในยามนั้นในยามนี้คืออะไร ยามที่มันกำลังเกิดสงครามพลังงานมันเป็นเวลานานไหมไม่เกิน3เดือน หรือเต็มที่ไม่เกิน6เดือนทำไมอ่ะมันกำลังสู้กันอยู่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับกลุ่ม OPEC Plus ซัดกันได้ไม่นานหรอก ยังไงราคาน้ำมันก็ต่ำลง ทำก่อนอะไร ก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง เห็นไหมวิธีการแก้ปัญหา ไม่ยากเลยจะมาเถียงกันว่าไอ้คนนั้นอนุมัติไอ้คนนี้อนุมัติประชาชนไม่ได้สนใจหรอกใครจะอนุมัติก็แล้วแต่แต่ขอให้ค่าไฟฟ้ามันถูก นี่คือสิ่งที่ประชาชนสนใจ นะครับ จึงเรียนหุ้นส่วนนะให้พิจารณาดูบางทีของง่ายๆอยู่ที่ว่าท่านจะทำหรือไม่นะสิ่งเหล่านี้เป็น vision ล้วนๆมันง่าย ยิ่งกว่าการแก้ปัญหาโควิด -19 มันง่ายยิ่งกว่าจะวางเกมให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจจนถึงปัจจุบันมันง่ายยิ่งกว่า จะเดินเกมสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวจนแห่คนแห่เข้ามาในประเทศไทยมากถึงเกือบ30ล้านคนมันง่ายกว่าเยอะเลย มันอยู่ที่ vision ของผู้นำล้วนๆนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมัน ดูฟังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งค น คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีตายอย่างภักดีหนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม